ครับสวัสดีครับมาพบกันอีกนะครับในเรื่องของ การเตรียมข้อมูลการสอนบน Google Drive นะครับอันนี้ วิธีการนะครับก็คือเราจะเข้าไปที่ Google Drive นะครับแล้วก็ไปจัดการสร้างโฟลเดอร์รายวิชาที่จะสอนนะครับและโฟลเดอร์เก็บเอกสารต่างๆนะครับเช่น โฟลเดอร์แผนการจัดการเรียนรู้นะครับใบงานใบความรู้ แบบนี้เป็นต้นนะครับ เพื่อที่จะจัดให้มันเป็นหมวดหมู่ง่ายต่อการค้นหานะครับและการนำไปใช้นะครับ ทีนี้มาดูวิธีการสร้างใบความรู้ใหม่หรืออัปโหลดไฟล์มาจากงานที่มีอยู่ในเครื่องนะครับอันนี้ ก็ขั้นแรกไปที่ Drive ก่อนนะครับเสร็จแล้วไปที่ใหม่แล้วก็ไปที่ Google Slide นะครับเราจะทำงานนำเสนอเปล่านะครับแล้วก็ให้เป็นใบความรู้นะครับ แล้วก็ไปที่ การอัปโหลดไฟล์นะครับอันนี้คือขั้นตอนการสร้างนะครับการสร้างงานนำเสนอนะครับ ทีนี้หากครูที่มีใบความรู้ที่เปิดเป็นไฟล์เอกสารที่เป็น Word นะครับแนะนำให้บันทึกเป็น ไฟล์ PDF นะครับและอัปโหลดไปเก็บไว้บน Google Drive นะครับเนื่องจากไฟล์ PDF จะสะดวกสำหรับนักเรียนที่เปิดอ่านด้วยโทรศัพท์มือถือนะครับอันนี้จะง่ายนะครับดังนั้นงานต่างๆของเราที่จะใช้สอนนะครับควรจะ แปลงเป็นไฟล์ PDF ก่อนนะครับ ต่อไปนะครับให้ครูสร้างใบความรู้ใหม่หรืออัปโหลดไฟล์ มาจากงานที่มีอยู่ในเครื่องนะครับอย่างน้อยทำสักหนึ่งหน่วยนะครับเพื่อจะได้ ทดลอง ทำว่าจะมีปัญหาอะไรไหมนะครับ ขั้นตอนก็คือเราก็เข้าไปที่ไดรฟ์ของฉันนะครับเสร็จแล้วไปที่โฟลเดอร์งานของเรานะครับหรือในรายวิชาของเรานะครับ เสร็จแล้วเราก็สร้าง เอาใบความรู้ต่างๆ เอาไปเก็บไว้นะครับในนั้นส่วนถ้าที่เป็นไฟล์ Microsoft Word ก็แปลงให้เป็น PDF นะครับก่อนนะครับจะทำให้ง่ายต่อการนำไปใช้นะครับ ทีนี้มาดูวิธีการสร้างห้องเรียนออนไลน์บน Google Classroom นะครับ ทีนี้มาดูรายการที่เราจะสร้างก็มีสร้างหัวข้อ เท่ากับจำนวนหน่วยการเรียนรู้ที่มีทั้งหมดนะครับเช่นในวิชานี้เรามีหน่วยการเรียนรู้สัก3หน่วยแบ่งเป็น3หน่วยแล้วก็ทำเป็นหน่วยที่1หน่วยที่2หน่วยที่3นะครับซึ่งวิธีการสร้างเราก็ไปที่ Classroom นะครับของเรานะครับโดยไปที่งานของชั้นเรียนนะครับแล้วก็ไปที่เมนูสร้างแล้วก็ไปที่หัวข้อนะครับหัวข้อ เสร็จแล้วก็สร้างเป็นหน่วยที่1หน่วยที่2หน่วยที่3นะครับ ทีนี้มาดูวิธีการสร้างใบความรู้หน่วยที่1นะครับ วิธีการสร้างมีวิธีการสร้างแบบไหนนะครับ วิธีการสร้างของพวกเราคือ นะครับ สร้างแบบไหนครับ ก็คือไปที่เมนู สร้างนะครับ เสร็จแล้วก็ไปชื่อเรื่องนะครับ ชื่อเรื่องแล้วก็ ใส่เนื้อหาตรงนี้ชื่อมันชื่ออะไร แล้วก็ใส่ใบความรู้ที่ 1.1 นะครับ เราอาจจะเพิ่มไฟล์ที่เก็บไว้บนไดรฟ์ก็ได้นะครับ ดึงมาใช้นะครับ แล้วก็เลือกหน่วย เราจะใช้หน่วยไหนนะครับ แล้วโพสต์ให้เด็กนะครับใน Classroom นะครับ อันนี้ ต่อไปมาดูวิธีการสร้างใบงานหน่วยที่1นะครับ โดยเราไปที่ไหนครับไปที่สร้างแล้วก็ไปที่งานนะครับ เสร็จแล้วก็ตั้งชื่อใบงาน เพิ่มไฟล์ ที่เก็บไว้บนไดรฟ์ก็ได้นะครับ โดยการแนบไฟล์นะครับ แล้วก็ เลือก หน่วยนะครับ เลือกหน่วย แล้วก็กำหนดคะแนนนะครับกำหนดคะแนนว่า หน่วยนี้งานนี้ให้กี่คะแนนเราก็กำหนดได้นะครับ อันนี้แล้วก็มอบหมายงานนะครับ ตัวนี้มอบหมายงานนะครับ ทีนี้มาดู การสร้างแบบทดสอบนะครับ ของหน่วยที่1นะครับ วิธีการสร้างเป็นแบบไหนนะครับ เราก็จะไปที่ Classroom ของเราเหมือนเดิมนะครับ โดยไปที่เมนูสร้างนะครับ แล้วก็ไปเลือกงานนะครับ แล้วก็ตั้งชื่อแบบทดสอบ เพิ่มฟอร์มจากไดรฟ์นะครับ อันนี้คือ ข้อสอบเราทำอยู่ในไดรฟ์อยู่แล้วนะครับนี่เราก็เพิ่มข้อสอบเข้าไปนะครับ เสร็จแล้วก็นำเข้าคะแนนนะครับ แล้วก็ กำหนดคะแนน เสร็จแล้วก็เลือกหน่วย แล้วก็มอบหมายให้นักเรียนนะครับ ใน Classroom นะครับ ทีนี้มาดูวิธีการจัดทำรายละเอียดในหน่วยถัดไปนะครับ เมื่อเราทำหน่วยที่1เสร็จนะครับ เราก็ทำหน่วยที่2หน่วยที่3ไว้นะครับ วิธีการก็เหมือนเดิมนะครับ ทีนี้มาดูวิธีการจัดการสมาชิกในชั้นเรียนแต่ละวิชาที่สอนนะครับ เดี๋ยวจะให้ผู้เข้าอบรมนะครับ ลอง ทดลองเชิญสมาชิกนะครับ โดยเชิญเพื่อนที่นั่งข้างเราเข้ามาเป็นนักเรียนโดยผ่านอีเมล นะครับ หรือให้รหัสเข้าชั้นเรียนก็ได้นะครับ ทดลองนะครับ วิธีการฝึกปฏิบัตินะครับ อันนี้ก็คือจะให้ ครูจับคู่กันนะครับ คนหนึ่งเป็นครูอีกคนหนึ่งเป็นนักเรียนก่อนนะครับ อันนี้ก็ได้นะครับ เสร็จแล้วก็ทดลองนะครับ อาจจะฝึกให้นักเรียนศึกษาบทเรียนและทำแบบฝึกหัดและข้อสอบที่ครูกำหนดนะครับ จากนั้นครูก็ตรวจสอบงานและ คะแนนจากแบบทดสอบนะครับ เสร็จแล้วก็ทำก็ส่งคืนจำนวนคนที่จะส่งคลิกเพื่อเข้า ตรวจงานแล้วก็กรอกคะแนนให้รู้ผลนะครับ ทีนี้ในการจัดการสมาชิกในชั้นเรียนแต่ละรายวิชานะครับ ก็จะมีนักเรียน บางคน มาบ้างบางคนไม่มาบ้างหรืออาจจะขาดหรืออาจจะลาออกอย่างนี้นะครับดังนั้น ในคลาสรูมของเราก็จะมีเด็กนะครับวิธีการเอาเด็กออกนะครับเราก็จะไปที่การดำเนินการนะครับไปดำเนินการนะครับ ขั้นการดำเนินการแล้วก็ไปที่ลบแล้วก็เลือกรายชื่อนักเรียนคนที่ไม่อยู่นั้นออกไปนะครับออกนะครับ ทีนี้วิธีการเชิญนักเรียนนะครับเราจะเชิญได้2กรณี2อย่างนะครับก็คือ จะเชิญนักเรียนด้วย รหัสเข้าชั้นเรียนก็ได้นะครับโดยให้นักเรียนกรอกเข้าไปร่วมชั้นเรียนตรงนี้ หรือคุณครูจะ เชิญโดยการ เพิ่มอีเมลใน Classroom โดยคุณครูจะต้องเป็นคน เพิ่มอีเมลเองนะครับอันนี้ วิธีการเพิ่มนักเรียนนะครับ ทีนี้ ต่อไปนะครับเราก็จะพบกันในคลิปต่อไปอีกนะครับในหัวข้อต่อๆไปนะครับสำหรับคลิปนี้ก็ขอสวัสดีครับ